ไวด์ เฟธ กรุ๊ป ผู้นำด้านการผลิตและจัดจำหน่ายขนมข้าวอบกรอบจากข้าวไทย 100% ทุ่มงบ 800 ล้านบาทสร้างโรงงานใหม่ในชลบุรี เพิ่มกำลังการผลิตขนมข้าวอบกรอบจาก 18,568 ตันต่อปี เป็น 40,168 ตันต่อปี ทั้งนี้บริษัท ไวด์ เฟธ กรุ๊ป มุ่งเน้นทำตลาดแบรนด์ Rice Buddy ในประเทศไทยเป็นหลัก โดยได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ภายใต้แบรนด์ Rice Buddy RiceChippies อย่างเป็นทางการในช่วงปลายปี 2567 พร้อมพรีเซนเตอร์คนแรกของแบรนด์ นนกุล ชานนท์ เป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจสุขภาพ ซึ่งผลิตภัณฑ์มีทั้งหมด 6 รสชาติได้แก่ ศรีราชา Chili and Lime Barbecue Sour Cream and Onion Sea Salt และชีส โดยจำหน่ายผ่านทางท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต ท็อปฟู้ดฮอลล์ ฟู้ดแลนด์ กูเม่มาร์เก็ต และร้านโททอลใน BTS และช่องทางออนไลน์ เช่น Lazada Shopee TikTok Shop รวมถึงคาราวานโรดโชว์ รถยัมมี่ทรัค ที่จะส่งมอบความกรอบอร่อยทั่วประเทศ
ครับ ไวไฟฟู้ดนี่เราก่อตั้งตั้งแต่ปี 2002 นะฮะถึงปัจจุบัน ครบ 23 ปีครับ แล้วก็เราเป็นใช้ข้าวมาผลิตเป็นตัวสินค้า snack นะฮะ สินค้าล่าสุดนี้ของเรานี่คือ ดูเหมือน potato chip นะฮะแต่ไม่ใช่นะฮะเราเป็นอบไม่ทอดใช้ข้าวอย่างเดียวนะฮะอย่าเข้าใจผิดว่ามันจะเป็นpotato chip แต่เป็น rice chip นะฮะเราเรียกว่า Chippy นะฮะเพิ่ง launch ใหม่ๆเลยฮะเราใช้พรีเซนเตอร์นองกุลเป็นพรีเซนเตอร์เรานะฮะ อันนี้เริ่มขายในประเทศไทยนะฮะที่จริงเราตั้งมา 23 ปีนี่เราส่งออกนอกต่างประเทศเป็นหลักนะฮะเราขายแพ็คให้ under brand ของลูกค้าที่ออสเตรเลียนิวซีแลนด์นี่เป็นระดับหนึ่งนะฮะปีหนึ่งนี่เราขายเฉพาะออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์นี่ 1,000 ตู้คอนเทนเนอร์ 40 ฟุต high cube นะครับจากปีนี้ไปนะฮะเราจะเริ่มมาสร้างแบรนด์ตัวเองนะฮะแบรนด์ของเราก็คือ Rice Buddy นะฮะแล้วก็มี Bite กับ Chippy 2อย่างนะฮะอันนี้จะขายทั่วประเทศไทยนะฮะแล้วก็เราก็เริ่มขายในประเทศจีนเหมือนกันในแบรนด์ของเราเองนะฮะก็ขายดีมากตอนนี้ช่างไฮ้นี่หาสินค้าเราเจอหมดเลยฮะ อันนี้คือคร่าวๆครับโรงงานใหม่เราคือ เพิ่งเปิดวันนี้คือพอเราครบ การผลิต3เส้นนะฮะทั้งหมดมี capacity มันปีหนึ่งได้ทำได้ 1,800 ตันนะฮะ อันนี้คือเราสร้างตั้งแต่ปี 2020 นะฮะแล้วก็พอดีตอนนี้ครบหมดละเดิมเราได้1 line ตอนนี้เราครบมา3 production line complete ทั้งหมดเลยนะฮะก็เลยเราส่งได้ 100% จากโรงงานใหม่ที่ชลบุรีครับก็เราอยู่เมืองไทยอ่ะเราต้องโปรโมทข้าวไทยครับ <laughs> <laughs> คุณภาพของข้าวไทยนี่ดีมากนะฮะแล้วก็อย่างเราใช้กลิ่นหอมของข้าวหอมมะลิไทยเนี่ยมันสร้างความหอมของตัวสินค้านะฮะผลิตออกมาเนี่ยคุณทานไปแล้วเนี่ย after taste มันเนี่ยจะมีหอมเรื่องกลิ่นของหอมมะลินี่หอมมากเลยนะฮะอันนี้คือจุดเด่นของสินค้าของเราที่ต่างกับ Rice Cracker ตัวอื่นนะครับเดิมนี่เราปีหนึ่งใช้ประมาณ 10,000 ตันนะฮะ 10,000 ตันนะฮะแต่โรงงานใหม่ขึ้นมาแล้วตลาดก็โตขึ้นเนาะเราผมคิดว่าที่จากปีนี้นี่จะมี 20% โตนะครับโอ้เยอะมากเลยครับเพราะสินค้าเราไปดูที่ตลาดเนาะมันเยอะมากที่ใช้ข้าวผลิตอ่ะเนาะ มีพวก street food ก็เอาเข้ามาเป็นตัวสินค้าเนาะเยอะมากนะฮะ โตฮะเพราะว่า สินค้าพวก snack เนี่ยเทรนด์ของตลาดโลกนี่ก็คือ เอเชียแปซิฟิกนี่จะโตมากเลยนะฮะปีแต่ละปีนี่ 5% นะโตนะฮะเพราะว่าสมัยนี้คนสมัยรุ่นใหม่นี่คือเขาไม่มีเวลาทานข้าวเนาะเวลาทานข้าวไม่มีอ่ะก็คือซื้อพวก snack อะไรมาแทนเงี้ยแล้วอีกอย่างก็คือถ้าเราใช้ข้าวมาทำเนี่ยเอ๊ะมันก็เหมือนกับทานข้าวเนาะ <laughs> ก็เลยตลาดตรงนี้นี่จะยิ่งมายิ่งโตครับตลาดที่เราตอนนี้ทำอยู่ก็คือว่ายังเยอะเลยที่เรายังไม่ได้เข้าถึงนะฮะเราตอนนี้อย่างเช่นแอฟริกาเนาะเราก็กำลังเริ่มเนาะแล้วอย่าง Middle East นี่เราเพิ่งเข้าซาอุดีอาระเบียเนาะแล้วก็อย่างพวกตลาดอเมริกาใต้เนี่ยเราเข้าแค่บราซิลนะฮะแล้วก็ยังมีหลายประเทศเลยยังไม่เข้า และตลาดอเมริกาเราก็ยังไม่ได้เข้านะฮะตอนนี้เราแค่ strong ที่ออสเตรเลียนิวซีแลนด์แล้วก็ยุโรปนะฮะ ก็เลยตลาดยังเยอะเลยที่ยังไม่เข้า <laughs> ก็เลยเนี่ยภายใน 3 ปี 5 ปีนี้เราคิดว่าจะเติบโตเยอะเลย เพราะว่าที่ดินที่เราเตรียมพร้อมไว้ที่ชลบุรีนี่ก็ยังมี2ส่วน3นะฮะโรงงานที่เปิดวันนี้แค่1ส่วน3ของที่ดินที่เรามีไว้นะฮะก็เลยต่อไปนี้เราจึงสร้างโรง2โรง3ต่อไปครับ800 ล้านครับมันจริงๆสร้างไม่นานฮะมันพอดีตอนเสร็จเนี่ยมาเจอโควิดครับก็เลยทุกอย่างเราก็ต้องล่าช้าลงมานะฮะแล้วก็โรงงานจริงๆมันต้องมี 3 production line แต่ตอน 2020 เราสร้างเสร็จปั๊บเราตั้งได้1 line เองนะเราก็ต้องชะลอนะดูว่าสถานการณ์ต่างๆทุกอย่างแล้วตอนนี้ปีนี้ทุกอย่างกลับมาแล้ว เราก็เลยพร้อมแล้วนะฮะลาย2ลาย3ก็ตั้งลงไปเลย แล้วจากวันนี้เป็นต้นไปเราผลิตได้หมดทั้ง3ลายแต่ละโรงนี่ประมาณ700 ล้านครับคือทั้งหมดนี่32,600 ตันครับโอตลาดเกี่ยวกับใช้ข้าวผลิตนี่มันเยอะนะยี่ห้อก็เยอะ โอ้สารพัดเลย <laughs> คือของเรานี่คือเพราะหนึ่งคือเราอบไม่ทอดนะฮะแล้ว เราไขมันต่ำนะแล้วก็อย่าง ingredient ต่างๆเนี่ยเราส่วนสะสมนี่เราใช้ natural หมดนะฮะเราไม่ใช้พวก artificial นะฮะแล้วก็อย่างคือtexture ของเรานี่ต่างกับเพื่อนๆเลยนะฮะอย่างเพราะว่าวิธีการผลิตนี่เราออกแบบเองนะฮะเครื่องจักรต่างๆ เราออกแบบเองหมดเลยฮะ ก็เลย เจ้าใหญ่ๆที่ผลิตพวก Rice Cracker ของโลกเลยนะฮะก็ยังต้องมาดูว่าวิธีการผลิตของเรานะฮะอย่างวันนี้เราเปิดงานเนี่ยก็มีเพื่อนเพื่อนๆจะบอกว่าคู่แข่งก็ได้แต่เป็นว่าเพื่อนๆก็ได้นะก็มาชมเหมือนกันเราก็เปิดนะฮะเราเปิดให้ชมเพราะเราไม่กลัวเราไม่คิดว่ามันจะแข่งกันยังไงไม่เป็นไรคือจริงๆต้องร่วมมือกันนะพัฒนาตลาดก็ยิ่งมายิ่งใหญ่ยิ่งดีนะฮะให้ทุกท่านมาลองชิมดูนะฮะผมคิดว่าเคยที่ผ่านมานี่ทุกคนได้ชิม Rice Chippy Rice Birdie ของบริษัท WideFaithGroup แล้วไม่มีใครติว่าไม่อร่อย <laughs> ต้องชิมฮะชิมแล้วจะค่อยรู้ชิมแล้วแน่ใจมากเลยนะครับแล้วก็โฆษณาเราก็เริ่มนะวันนี้ที่ BTS เนาะ <laughs> แล้วก็สถานีรถไฟ BTS ก็มีโฆษณาของเราพรีเซนเตอร์เราก็คือนนกุลมีฮะมันไม่ใช่รสชาติอย่างเดียวด้วยแล้วก็มีแบบรูปแบบใหม่ๆด้วยแล้วทุกปีก็มีฮะพอสินค้าของเรานี่ innovation เราแข็งมากนะฮะจริงๆเราเป็นเยอะที่สุดเลยนะฮะในเราคิดว่าเรา lead ใน industry ของ Rice Cracker เลยนะฮะไม่มีใครมีเยอะแบบเหมือนเรานะฮะ ยิ่งโรงงานใหม่เราออกมาเรา capacity เราพอแล้วก็คือสินค้าใหม่จะออกมาโหเยอะมาก <laughs> ตอนนี้เรามีอยู่ที่ Tops นะฮะแล้วก็อยู่ที่ Gourmet Market เนาะ The Mall แล้วก็ Foodland เนาะ Total แล้วก็ CJ Market ต่างๆอนาคตก็ยิ่งมายิ่งเยอะตอนนี้กำลังคุยกันอยู่เรื่องที่จะเข้า listing นะแล้วก็ช่องทางออนไลน์นะฮะมี TikTok นะ Lazada นะ Shopee Line นะแล้วก็Facebook IG <laughs> มีทุกช่องทางเลยนะครับเรียนเชิญนะครับ <laughs>